อ่ะเอาคู่เหมือนเดิม
เต๋าอยู่ไหน
เฮ้ยเอ็มเก็บเต่ายี่สิบหน้าแล้วเหรอ
เปล่านี่
เอาเฮียไปไหนแล้ววะ
เหรอหรือกูเก็บวะ เบอร์ไปแล้วมั้งกูอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อใช่ใช่
ถอยตรงนั้นแหละแล้วก็เก็บไปเลยกูเอาคู่ ไอสัตว์เมื่อกี้เอาทองนั้นเลย ได้อะไร
โอ้ยเฮียทายอีกรอบหก
หกโอเคอ่ะอ๋ออีกรอบเหรอโอเค
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดอ่ะสันเลือก
เริ่มหลัง
แต่เขามีสติก็เริ่มหลัง <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอเค เริ่มก่อนจั่วหนึ่ง
นั่นน่ะดิไอ้เหี้ยมันเมื่อกี้มันไม่มีสติเลยวะกู
ไลท์ โอ้โหเฮียแต่ก็อยากใช้ว่าไปนี้
คือมันควรจะมีสติในการเล่นไอ้เหี้ยมัน
ไลท์พีจีเลย
โอเค
ไม่มีเลยวะ
ฟอร์เรนเนอร์
ผ่านนะ
กูก็งง
ผ่านเลย
เตือนจั่ว
ไอ้เหี้ยกลับบ้านไปเอฟรถอีกดีกว่า
เรียกอะไรอ่ะ
อ่ะตีเจเนซิสไง
เนซิตอ๋อเข้าเลย
สิบเอ็ด
เกสาม
โอเคเทิร์นจั่ว โอ้ของดีหรือเปล่าวะ
โอ้โห
ไลท์โจมตี
เข้า
อุ้ยมาแล้วเช็ค
ได้อะไรวะนะ
ได้เกรดสามแกนหลอบ
โอเคหนึ่ง damage
ดาเมจ ไม่ได้เน็ตใจสลาย
โดด ผ่านนะ
ผ่านละ
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
กูไม่ว่างกูว่างแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ต้องเล่นแล้ว
เก็บของข้างบนดิ
เดี๋ยวจบตอนนี้กูจะกลับบ้านแล้ว
อ่ะไลท์
จะกลับไปกินข้าว
อ่ะไปไลท์
หิวข้าว
คอ โอเคเมื่อตีเมื่อตีตัวนี้บวกสองพัน เมื่อมันตีเสร็จเข้าโซ
สองพันด้วย
ใช่
แวนตีเท่าไหร่
แวนตีสิบสี่
ประเด็นนะกูเริ่มหลังนี่แหละ ห้าพัน ห้าพันสิบอ่าสิบสี่
อ่ะ ตีเสร็จเข้าโซ
ต้องล้างไม่หน้ากูเนี่ย
อันนี้โนการ์ดเลย
ต้องล้างต้องล้าง
บอด
เช็คอุ้ย ฮิว
อยู่ได้
เตือนจัว ไลท์ แกนล็อก อืมแล้วก็มีเท่านี้ด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวยัง ติ๊กซะหน่อย
เอาเว้ย
ตี
เข้า
ได้เช็ค ขี้พลังข้าง
อือหือไอ้ยังมันมาไดโมใส่กูแล้วเหรอ
เซคัน เฮ้ยไม่มี
สอง damage
สองดาเมจ
หนึ่ง บอด
สิบสี่
อ่ะ หมื่น
ผ่านเลยเจ้
เติม จั่ว คิดก่อนนะ ไลท์แองเจลิก้า
เฮ้ยมันไม่ใช่ Genesis G นี่หว่า เอ้ยหรือ G
G
G
เอ้าก็เล่นภาค G
อ๋อ G อ๋อไม่ใช่ฐานใช่ไหมฐาน
ไม่ใช่ฐานไม่ใช่ฐาน
อ๋อไม่ฐาน
เดี๋ยวนะ เอ่อ สไตล์ อืม
ตัวอย่างว่า
สกิลฐาน คาร์บาร์หนึ่ง
อืม
เปิดสี่
อืม
สอง สาม สี่ หนึ่งใบขึ้นมือ หนึ่งใบเข้าโซ ที่เหลือลงหลุม
โอเค
อือหือ คิดก่อนดิที่กูจะเล่นอะไรดีมัน อ่ะ อันนี้ก็ได้ ต้องใช้นี้ละ เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง ยัดเข้าโซเปิดสาม หนึ่งใบเข้าโซที่เหลือลงหลุม แล้วถ้าเกิดเอที่เข้าโซนั้นเป็นสมบัติสวรรค์ได้จั่วหนึ่ง
อืม มาเป็นคอมโบ
เดี๋ยวนะกูขอเช็คเอฟเฟกต์ตรงนี้
โอเค
พอ
อ่ะโอเค
จั่วการ์ดถ้าเป็น soul blast สามหรือมากกว่าได้จั่ว ลงดีไหม อืมอันนี้แหละ เก้าสิบเอ็ดสิบสี่ ต้องลงละ ลง อ่ะ skill van หงายจีหนึ่งใบ
ไหนก็ได้
หงายอะไรก็ได้ soul blast เท่าไหร่ก็ได้ ชี้ ชี้หนึ่งตัวต่อจำนวนการ์ด ที่ soul blast หนึ่งใบ แล้วบวกสี่พันอ่ะ กูเลือก soul blast สาม
ได้บวกสี่พัน
ใช่แล้ว
อ่ะ
อ่ะ กูเอาออกไปสาม มันชี้ ชี้น่าจะชี้เลียนะ อ่า ใช่ ชี้เลีย ชี้แค่สองตัว
โอเค
ก็สี่พัน แล้วก็ สี่พัน
มี skill ดียังวะ
อ่ะ แล้วถ้าเกิด อ่ะ แล้วถ้า แล้วถ้าเกิดโซ soul blast สาม ได้เขาได้จั่วการ์ด แล้วก็ counter charge แล้วก็ skill ตัวนี้บอกว่าเมื่อมันถูกถอดออกจาก soul ชี้หนึ่งตัว เอ๊ะ ชี้ van หรือชี้ ไม่แน่ใจนะ เช็คก่อน ชี้สมบัติสวรรค์ unit ที่เป็นสมบัติสวรรค์หนึ่งตัวแล้วบวกสามพันอ่ะก็ชี้ van แหละ
โอเคสี่พันเหรอ
สามพันสามพันอ่ะมีแค่นี้
สามพัน
อ่ะ van ตี hit มี damage
คิดมี damage
ใช่
เข้าเลย
first check
เฮ้ยเอ้ยคีพลังที่
บอร์ด
vanguard
อ่ะ อันนี้ตี
อันนี้เท่าไหร่
สิบหกบวกอีกแปดพันกลายเป็น เดี๋ยวนะ
ส่งกับแปดพันยี่สิบสี่
สิบหกกับแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่แล้วอันนี้บวกอีกสองพันเมื่อมันตี
อันนี้อันนี้ยืนสิบแปด
กลายเป็นบวก ยังไม่มีบวกหกพันหรอวะเนี่ยไม่เป็นไร
ก็เป็นห้าพันกับหนึ่งพัน
อ๋อ มึงหมดแล้ว เอ้ย นี่ไงใช้ นี่
ห้าพันกับหนึ่งพัน
อ่ะได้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 
อ่ะหนึ่งพัน
อ่ะ
อ่ะโอเค
นั่นแหละยี่สิบสี่บวกอีกสองพันก็นั่นแหละ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
อันนี้ยืนสิบแปดให้หมื่นหนึ่งยี่สิบแปดปล่อยดีกว่าเอื้อ
อ่าเมื่อเมื่อจบ turn เอ้ยไม่ใช่เมื่อจบต่อสู้อันนี้เข้า soul
โอเค
อ่าแล้วก็ผ่านแล้ว
stand จั่วโอ้ยฉีดเยอะเกินทิ้งเลย Strike Generation เป็นใบนี้
เออ
สุดยอดของความแข็งแกร่งอ่ะใบนี้เมื่อ stride soul blast หนึ่ง soul blast พี จี van บวกไปหมื่นสองพันโอเค
อือฮึ
ลงมานี้มา counter blast หนึ่งอ่าโจหนึ่ง
ได้
ถ้า van พลังเป็นสี่หมื่นหรือมากกว่าจะได้หงาย dam คืน
โอเค
ซึ่งก็เป็นละตัวมันอ่ายี่แปดตัวมันตกสี่หมื่นตอนเนี้ย
ตัวแวนตัวมันตีสี่หมื่นอ่ะฮะ
ใช่ตัวนี้ตัวนี้เป็นสี่หมื่นอยู่
โอเค
อ่ะโอเคแล้วก็ลงไปนี้มา counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง
พลังคูณสอง
พลังคูณสอง van จะเป็นแปดหมื่น
อือฮึ
ปาบทีเดียวเลยแล้วกันอืออืออ่าเรื่องของแกนโบเวอร์มันเปิด turn เนาะ counter blast หนึ่งตัวมันเองกับเพื่อนบวกสี่พันนี่อันนี้เออแล้วตัวนี้บวกสี่พันด้วยตอนใช้ skill จั่วตะกี้ก็เป็นแปดพันอ่ะ แล้วก็เลส ใบนี้ บวกสี่พันให้ใบนี้ อีกที ง่ายๆเลยหมื่นสอง สามครั้ง โอเค คิยัดโซคอลงมา เท่านี้เลย ไปเลย แกนล็อก อือฮือเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว sorry ข้างไปก่อน นี่ต้องไปก่อน
เท่าไหร่
นี่ต้องไปก่อน เออ นี่ต้องไปก่อน
เดี๋ยวแวนมีเตะการ์ดเนี่ย
แวนไม่มีเตะการ์ด แวนสั่งได้ปกติ
เท่าไหร่วะเนี่ยยี่สิบเท่าไหร่
อันนี้เก้ากับสี่
เก้ากับสี่
สิบสาม
สิบสาม
สิบบวกสองพันสิบห้า ยี่สิบห้าเป็นกัน
ยี่สิบห้าแวนการ์ดแวนตีเท่าไหร่
แวนตีแปดหมื่นถ้ากี้เข้าไปเป็นแปดหมื่นห้า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แปดหมื่นห้า
โอ้โอ้ skill skill มาตี
แปดหมื่นห้ากี่ได
แปดหมื่นห้า เดี๋ยวนะ
ก่อนอื่นไอ้นี่ก่อน
อ่ะ อันนี้กัน อันนี้สิบอ่ะ
แวน แวนตีแวนตีนะ
สิบสามอันนี้ยี่สิบห้าทั้งหมด
อันนี้ตีเท่าไหร่
อันนี้แค่เก้ากับเจ็ดสิบหกข้างนี้แค่สองหมื่นถ้วน
อันนี้แค่สองหมื่นถ้วน
ใช่เวล ถ้าตีฮิตหงาย damage สองใบ แล้วก็มี resist ด้วยตัวนี้
อ๋อมี resist ด้วย
ใช่เวล
อ่ะ จีกัดเลย ลง เก็บ เก็บหลุมสามใบ
อืม
เก็บสามใบบวกเอ บวก
ห้าพัน
ห้าพันใช่
เก็บหลุมเข้าโซหรือเข้ากอง เข้าโซอะ
เข้าโซเข้าโซ หนึ่ง สอง อ่ะแล้วก็ใบนี้ ใบ ไหน damage แค่นั้นแหละ
โอเค
อ่ะ
ก็เป็น อ่ะ เลยละ
อันนี้มันมันกาดสองหมื่นอยู่แล้ว
โอเค อันนี้ตีแปดหมื่นหกพันสี่ได้ ถ้าพลังเป็นสี่หมื่นจะบวกหนึ่งได้เป็นแปดหมื่นจะลุกได้
ใช่เข้าเลย
อ่ะจอยหนึ่ง เข้านะ
เข้า
เช็ค สแตนมา ลูกพ่อ ขี้ ขี้แวน พลังแบ่งไปข้างมั้ง ใบที่สอง เฮ้ย
โอเคเบิร์นคี
ไม่กอดเอามาวะ มาวะ ขี้พลังไปอีกทีข้างนี้ อีกได้หนึ่งสิ อ่ะ หมดแล้ว
มาก็มาก็โมคีใส่กูแล้ว
เป็น มาก็โมคีเลยสามขี้
หนึ่ง อื้อหือ
อืมจบ
จบ
จบไปสองรุ่น
เร็วมาก